ทางฝั่งทหารไทยก็มีโดรนเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมใช้ปฏิบัติการในช่วงที่ผ่านมาเป็นโดรนจากฟินิกทีมหน่วยรบอากาศยานไร้คนขับค่ะส่งโดรนเข้าไปทิ้งระเบิดเพื่อสนับสนุนภารกิจแล้วก็เข้ายึดคืนพื้นที่ได้ในช่วงก่อนการหยุดยิง ก็เอาโดรนไปทำหน้าที่ในจุดที่บางทีกำลังพลอาจจะเข้าถึงได้ยากหรือว่าจุดนั้นก็อาจจะยังตรวจสอบได้ไม่แน่ชัดนะคะว่ากัมพูชาเขาซ่องสุมทหารเอาไว้หรือเปล่าแต่บางจุดที่ตรวจสอบพบว่าข้างใต้เก็บคลังอาวุธเอาไว้ โดรนจากฟินิกทีมก็จะไปหย่อนทิ้งระเบิดเพื่อเป็นการตัดกำลังค่ะ
อืม แล้วหน่วยฟีนิกซ์เนี่ย ตอนปะทะยุทธบดินทร์รอบแรก บาดเจ็บไปสี่เสียชีวิตไปหนึ่งนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งหน่วยที่เขาบอกว่ามันมีความสูญเสียแต่มันมันไม่กระทบไม่ได้ลดหย่อนความกล้าความกระหายที่จะนำเอาแผ่นดินของไทยกลับคืนมาได้เลย
ยังอยู่ที่จังหวัดสระแก้วนะคะคุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ทหารช่างเองเขาไปรื้อถอนป้ายป้ายบ้านหนองจานคือจุดนี้มันเคยเป็นสัญลักษณ์เวลาคนที่เขามารวมตัวรวมพลังแสดงออกถึงการรักชาติหรือว่าให้กำลังใจทหารเขาจะมาถ่ายรูปตรงนี้กันเหมือนเป็นการเช็คอินนะคะแต่สังเกตดูนะป้ายมันหักแล้วก็เป็นรูคือมันน่าจะมีความเสียหายที่เกิดขึ้นจากช่วงการปะทะ ทางหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาการกองบัญชาการกองทัพไทยก็เลยเข้าไปรื้อถอนเก็บป้ายนี้ออกนะคะแต่ว่าเขาจะทำป้ายใหม่กลับมาติดตั้งตรงจุดเดิมค่ะไม่ได้เอาออกหายไปไหนนะเพราะว่ามันพังในช่วงการปะทะก็รื้อออกแล้วเดี๋ยวจะเอากลับมาติดใหม่เพราะว่าคือเจ้าหน้าที่บอกมันเป็นเหมือนสัญลักษณ์แห่งความทรงจำเลยนะเพราะว่าจุดนี้มีทั้งคนมาให้กำลังใจแล้วมันก็ผ่านเหตุการณ์การปะทะกันมา
อืมก็เนี่ยฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะเปลี่ยนป้ายกันใหม่เพื่อที่ว่าให้มันสมบูรณ์แข็งแรงกว่าเดิมและจะทำป้ายให้มันอลังการเลยเพราะนี่คือบ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วไม่มีอีกต่อไปไอ้บ้านจกเจยเนี่ยเพราะนั่นคือแผ่นดินไทย
ครับแต่ป้ายเก่านี่ก็น่าเก็บไว้เนาะเป็นประวัติศาสตร์ที่ต้องจารึกไว้
อืม โอ้ก็รวบรวมเอาลงในพิพิธภัณฑ์เลยไหมหอจดหมายเหตุของจังหวัดสระแก้วแบบ
เอาลงไว้เออ
ก็เหตุการณ์ครั้งหนึ่งอะนะในจังหวัด
นี้ เออ
แต่ว่าคนกัมพูชาที่ลุกล้ำเข้ามาอยู่ในพื้นที่ประเทศไทยทั้งบ้านหนองจานกับหนองยาแก้วเนี่ยตอนนี้อย่างที่เห็นว่ารัฐบาลกัมพูชาเขาไปสร้างเต็นท์ไว้ให้พวกเขาอยู่อพยพชั่วคราวเป็นเต็นท์เต็นท์เต็นท์นะคุณผู้ชมและปรากฏว่าล่าสุดมีการเอาข้าวของเข้าไปแจกแล้วบางคนนี่ก็รอบางคนนี่เข้ามารุมหยิบกันใหญ่เลย
អូ នេះយកខាងនេះមកស្ពីយកយកខាងនេះមកញោមយកបីគ្រាប់បានហើយញាតិញោមនៅថ្ងៃទីប្រាំពីរខែមករាឆ្នាំពីរពាន់ម្ភៃប្រាំមួយ។
ម៉ាន់ម៉ាន់ម៉ាន់អ្នកញោមម៉ាន់អ្នកម៉ាន់អ្នកពីរអ្នកយកតែមួយដុំបានហើយញោមតែញោមមកយកពីរដុំដែលគ្រប់គ្នាអូកងទាបីគ្រាប់ខាត់ណាមួយដុំនោះគេ
อ๋อ นี่ต้องพึ่งพระอีกแล้ว พระเป็นคนไปแจกนะครับ ให้พรเจริญพรด้วย ก็จำกัดไข่เป็ดคนละสามนะ ผักคนละกำพอ แจกแบบนี้ก็แสดงว่าคนกัมพูชาน่าจะทำกับข้าวกันเองนี่ไม่ได้แจกเป็นอาหารสำเร็จรูปนะครับ แต่ที่ตั้งข้อสังเกตกันไปเมื่อวานก็คือว่าเต็นท์ที่เอามาตั้งไว้เนี่ย มันไม่ใช่ภาษากัมพูชา ไม่รู้ว่ามีใครสนับสนุนหรือว่าอาจจะเป็นยี่ห้อของเต็นท์ที่ซื้อมาก็ได้ อืม
อืมอืมอืม
อืม คือเอาไปบริจาคใช่ไหม
ครับ
ก็ก็รอดูฮะคุณผู้ชมคือชาวบ้านเนี่ยเขาไม่เกี่ยวไม่ใช่เฉพาะชาวบ้านของเรานะครับชาวบ้านของเขมรคือเราทหารเราไม่ไปทำอะไรอยู่แล้วและเราก็ต้องเห็นใจเพราะชาวบ้านทั้งสองฝั่งก็ต่างก็ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ปะทะกันที่มันเกิดขึ้นเราก็อยากให้มันสงบจริงๆและอีกหนึ่งส่วนที่ไม่พูดถึงไม่ได้ ความเสียสละความทุ่มเทของทหารไทยนะฮะคุณผู้ชม มันมีภาพภาพหนึ่งเป็นคลิปที่พลทหารเรืองศักดิ์ยิงปะทะกับเขมรในบังเกอร์ตรงบริเวณแถวกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษแล้วพลทหารท่านนี้โดนเศษสะเก็ดของปืนคอเจาะเข้าคอเข้าหน้าฮะ นี่คือภาพตอนที่พลทหารเรืองศักดิ์ พลทหารเรืองศักดิ์รัตพันธ์ สังกัดกองพันทหารราบที่สามนะครับค่ายพระยอดเมืองขวางปฏิบัติภารกิจอยู่บนฐานดอยทอง และนี่ก็อีกภาพหนึ่งฮะเสียงปืนใหญ่เสียงกระสุนปืนดังสนั่นข้ามหัวแต่พลทหารซึ่งเป็นน้องเล็กที่สุดในกองทัพ ไม่เคยกลัวเลย
เสียงที่คุ้นเคย
แล้วการปฏิบัติหน้าที่แบบห้าวหาญสุดๆเนี่ยนะฮะ สุดท้าย พลทหารเรืองศักดิ์น้องเรืองก็แล้วกันถูกกระสุนปืนคอเขมรตกเข้าใส่บริเวณใกล้ๆกับฐาน คุณผู้ชมครับสิบธันวาคมท้ายทอยปาก และกระดูกสันหลัง คิ้วขมับ แก้ม ฟันกราม เละหมดเลย เพราะไอ้สะเก็ดระเบิดของเขมรที่มัน กระเด็นเข้าหน้าเข้าตาเจาะเข้าท้ายทอย แล้วได้รับพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นนะครับ จากพระองค์หญิงนะฮะสิริวัณณวรีนารีรัตน์ ท่านเสด็จไปเยี่ยมด้วยคุณผู้ชม ล่าสุดน้องเรืองได้กลับบ้านที่มุกดาหารนะฮะ ไปที่ตำบลนาโศกอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร เพื่อนๆชาวบ้าน คนที่ เป็นที่รักคนที่รู้จักเข้ามาผูกข้อไม้ข้อมือให้กำลังใจรับขวัญน้องเรืองกลับบ้านนะฮะ ผ่าตัดไปห้ารอบ แล้วคุณผู้ชมนึกสภาพนะครับ กระดูกสันหลังแตกฟันกรามแตกหกซี่ ปากทะลุแก้มไปหมดเลยเนี่ยแล้วดูสิโอ้โหมันเข้าแล้วท้ายทอยเนี่ย
จุดสำคัญนะ
มันจุดศูนย์เออจุดศูนย์รวมเส้นประสาทเป็นจุดสำคัญด้วยคุณผู้ชมครับ น้องให้ดูรอยแผลที่ท้ายทอยกับแผลที่แก้ม แล้วก็ให้ดูพระกับตะกรุดที่ห้อยไว้ โอ้แต่คือด้วยความที่อายุยังน้อยอ่ะ ก็เลยร่างกายฟื้นตัวได้เร็วแล้วน้องเล่าให้ฟังนะฮะตีสี่ของวันที่สิบธันวาเขมรเปิดฉากยิงปืนคอกับปืนกลเนี่ยถล่มเข้าใส่ฐานของตัวเองฐานดอยทองนะฮะคือได้ยิงตอบโต้กับเขมรแต่เราเนี่ยอยู่ในที่เสียเปรียบเขมรมันยิงปืนคอวิถีโค้งมาถล่มบึ้มเข้าใส่นี่ทุกอย่าง มืดไปหมดเลยแล้วก็งงเลือดทะลักออกปากด้วย
เป็นพื้นที่ราบตรงที่ผมอยู่เป็นพื้นที่ราบ เราเราไม่ได้อยู่จุดสูงส่งเป็นพื้นที่ราบใส่กันกับฝ่ายกัมพูชาเรา ตอนนั้นวันที่โดนวันที่สิบ
สิบเดือน
เดือนธันวา
ธันวา
ตอนมันจะยิงมารู้รู้แล้วครับว่ามันจะยิงมาเพราะว่ามี สายข่าวดักรับครับสายข่าวดักรับรู้ว่ามันจะยิงมาก็เลยบอกให้ น้องพวกพี่ๆน้องๆเขาเข้าบังเกอร์ผมเข้าบังเกอร์แต่มันแม่นครับโดนบังเกอร์ผมเต็มๆรู้ครับ
อ๋อรู้รู้ รู้
เพราะว่าจังๆเลยครับ
โอ้โหปืนคอลงกลางบังเกอร์เลยแล้วน้องเรืองศักดิ์แกพูดทิ้งท้ายเอาไว้นะฮะฝากถึงเพื่อนๆที่อยู่แนวรบ ผมจะกลับไปรบไปยืนเคียงข้างกับสหายศึกเพราะเชื่อว่าน่าจะมีรบมีปะทะรอบสามแน่
ให้แต่คนที่อยู่ข้างหน้าก็ ระวังตัวกันหน่อย
ครับ
ให้ระมัดระวังกันดูแล เพื่อนฝูงกันดีๆอย่าไปประมาทครับ
ครับ
ขนาดผมไม่ได้ประมาทผมยังโดน อย่าประมาทแค่นี้ครับ
เขมรไว้ใจได้ไหมฮะ
ไม่ได้
อืม
น่าผมคิดว่ามีแน่
มีนะ
มีกลับไปเหมือนเดิมครับกลับไปถ้าหายดีผมก็กลับไปเหมือนเดิมครับ
อืม
ทำตามหน้าที่ครับแผ่นดินเราเราต้องรักษา
อืม
หน้าที่ของทหารอยู่แล้ว
โอ้โห แล้วดูนะฮะ คือนี่คือน้องทหารเล็กที่สุด คือพลทหารหรือทหารเกณฑ์ แต่กองทัพดูแลนะฮะ ดูแลทั้งหมดเลย แล้วทหารพลทหารที่ผ่านสมรภูมิทั้งยุทธบดินทร์และยุทธการศตวรรษเนี่ย มีโควต้าสำหรับสอบเข้านักเรียนนายสิบด้วย